รีวิว รีวิวปลูกข่า ในตะกร้า สองปีแล้วนะคะ กระถางนี้ อ่า ตะกร้านี้ นี่ก็เริ่มเป็นดอก ส่วนที่ Lunee ทำการปลูกขยายพันธุ์ใส่กระถาง กระถางเล็กๆ ติดนะคะ Lunee Lunee ปลูกโดยการแยก แยกหน่อ แยกต้นที่เขาติดหน่อเล็กๆออกมาด้วย แล้วก็ปลูกเลย ลงกระถาง ติดค่ะ งามด้วย กระถางนั้นก็ยกให้เพื่อนไป ปลูกข่าไว้เป็น เครื่องครัวหลังบ้านของเราเอง เป็นไม้ประดับด้วย ให้ใบสีเขียว เวลาจะทำกับข้าวก็ ถือมีดมาซ้อซ้อซ้อ <laughs> ก็ได้ ก็ได้ข่าไปปรุงอาหารแล้ว หรือจะปลูกเยอะๆก็สักสามกับสาม สามตะกร้านี้ได้เลยนะคะ ได้ขุดหน่อไปลวก ไปต้มกินกับแจ่วกับป่นค่ะ แซ่บหลายเด้อค่ะ โดยเฉพาะ เราปลูกเองจะหวานหอมเป็นพิเศษ อันนี้เป็นข่าแดงนะคะ เป็นข่าแดงแบบ แบบบ้านๆนะคะ แบบธรรมดา ไม่ ไม่ใช่ข่าแดงใหญ่ ก็มารีวิว อัปเดตให้ชมกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ